สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขานะครับ และ รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเลิกงานนะครับ ผมก็ เอานกนะครับ เอานก ต่อนะครับ มาไล่นะครับ เจ้าสองนะครับ ไม่ได้ออกนานแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ <laughs> ร้างต่อไปไม่ดีนะครับ ก็เลย ตัดสินใจนะครับ เอานก มาไล่นะครับแต่ตอนนี้ก็สัญญาณมันไม่ค่อยถึงครับพี่น้องครับ สัญญาณขาดขาดหายหาย นะครับ ยังไงเดี๋ยวก็รอดูครับเพิ่งวาง พเนียดเสร็จพอดีเช็คสัญญาณแล้ว นะครับ ขาดขาดหายหายยังไงไม่รู้นะครับ อันนี้ก็เป็นเวลา 4:55 ครับพี่น้องครับ ก็ เดี๋ยวรอดูครับว่าจะมี นกมาหรือเปล่า เพราะว่าตรงเนี้ยผมไม่ได้มานานแล้วนะครับ ผม น่าจะประมาณ3 ปีขึ้นนะครับ ผมตรงเนี้ย สมัยผมมาอยู่ อำเภอเขาสวนกวางใหม่ๆผมเคยมานะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ 5-6 ปีแล้วนะครับ ผม นะมาเล่นแรกๆนะครับ 2-3 ปีแรกนะเคยมาอยู่ นะครับ หลังจากนั้นก็ไปติดสายภูครับพี่น้องครับ ยาวๆเลยนะครับ ก็เลยลองไปเข้ามาดูนะครับ ว่ายังไงนะครับ ก็เลยลองเข้ามาดูนะครับผมโอเคครับยังไงเดี๋ยว รอดูรอลุ้นนะครับ นกป่าไม่สู้ครับพี่น้องครับ เข้าแบบเงียบๆครับ <laughs> โอ้ ครับก็เป็นเวลา6 โมงแล้วครับพี่น้องครับ นกป่าโอหายากสุดๆครับ โอ้โห แต่ว่านกเขาไฟนี่โอ้โหเยอะครับพี่น้องครับนกเขาไฟนี่เยอะมากๆครับ แต่ว่านกเขานี่ ไม่มีนะครับผมมีอยู่2ตัวครับอยู่ไกลๆนู้นนะครับฝั่งนู้นแหละนะครับ นก ป่าเนี่ยจับสูงครับ จับสูงน่า จะนอนด้วยครับนอนต้น บ้านผมเรียกว่าต้นกุงครับ สองฝั่งเลยนะครับก็คงจะนอนตรงนั้นเลยครับเนาะ เพราะว่าถ้านอนสูงแบบนี้แสดงว่าฝนเริ่มจะหมดแล้วครับนก ขันแล้วก็หายไปเลยนะครับ โอเคครับก็คงจะได้ไปเอานกลงแล้วครับพี่น้องครับ สัญญาณเขาไม่ค่อยดีครับพี่น้องครับเหมือนแบตจะหมดหรือเปล่า เจ้าสองก็คูอยู่นะครับตอนนี้เรียกคูเรียกคูอยู่ ทำไมมันหลายตัวจังครับ นก โอ้นกเข้าหลายตัวครับพี่น้องครับ เล่นตีกันเองมาข้างบนเลยทีนี้ โอ้ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ลงเหยียบแล้วครับ ไม่ทราบว่าตัวไหนเลยนะครับพี่น้องครับ โอ้โห นกประมาณ5ตัวครับมัน2คู่แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับตัวที่3เข้ามานะครับไมค์ก็ไม่ดีครับพี่น้องครับโอ้ยนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูครับไปดูแต่ว่าเหยียบแน่แล้วเมื่อกี้ดังเปี้ยเลยครับลงมาจากยอดครับพี่น้องครับ โอ้ยไมค์ไม่ดีครับพี่น้องครับ เหมือนได้ยิน แว่วๆครับ นี่นะยอด นกประมาณ5ตัวครับ ถ้าไม่ว่ามากกว่านั้นนะ แล้วมันตัวไหนล่ะลงเหยียบทีนี้ มันมีตัวเสียงกลางไปใหญ่เลยนะครับผมเข้าอ่ะที่ได้ยินเสียงนะ ไม่ก็ <laughs> ไม่เป็นใจเลย ฮะ แบตหมดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ครับมันเล่นกันอยู่ยอดเมื่อกี้นี่ ถ้าเข้าตัวเดียวไม่ว่าเลยครับ เข้ากัน3 4 5ตัวนี่มันก็ไม่ไหว เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว คอนนอกครับนกเหยียบคอนนอก โอ้คอนในนี่เหยียบยากอยู่แล้วครับพี่น้องครับ โอเค เดี๋ยวลงมาดูครับพี่น้องครับว่า ยังไงนะครับทำไมไมค์มันไม่ค่อยได้ยิน ลงมาดูครับ จะใช่ตัว เสียงกลางไปใหญ่หรือเปล่า อู้กระจุยกระจายครับ ขน ขอนค่ำๆครับพี่น้องครับ ติดกิ่งไม้แห้งข้างล่างครับลงยากนิดนึงเพราะว่าเก็บเศร้านี่ก็ ผมก็สอนไปใน แอป ฟ้าแล้วนะครับ แอปน้ำเงิน <laughs> เฮ้ยไม่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับวันนี้ ลงมาจากยอดเลยครับไม่รู้ว่าตัวไหน 3-4 ตัว ใส่กัน หมุนดีนิดนึงครับ ขอนนอกครับ กระจุยกระจายครับ ขน ตัวผู้หรือตัวเมียล่ะครับทีนี้ <laughs> โอ้ย อ๋อไม่รู้ตัวครับ ทำไมตัวเล็กจังครับ <laughs> ไม่ใช่ตัวเมียแล้วทีนี้ เข้าตั้ง 3-4 ตัวครับพี่น้องครับ ไม่ทราบเหมือนกัน ได้ยินเสียงพะเนียดเปี้ยครับบินออกให้ฮึบครับพี่น้องครับ โอ้ บ้านผมเรียกว่าเกลียดกันทั้งหมู่บ้านแล้วครับนี่นะถ้าเป็น แบบนี้นะครับถ้าถูกตัววันนี้เจ้าสองครับ ทำได้ครับวันนี้หลังจากที่ พักนะครับให้น้องๆนั้นไป ได้ฝึกประสบการณ์นะครับผมส่วนเจ้าสองก็ให้พักก่อนนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวออกมาดูตัวครับเริ่มจะสงสัยแล้วโอ้ยพี่น้องครับน่าจะ ดูครับ ตัวเมียครับโอ้โห น่าจะโดนเจ้าเสียงใหญ่นะครับผม ครูไล่ลงมาแล้วก็ เกิดมาพาดคอนนอกครับ โอ้ นะจ๊ะ ตัวเมียครับตัวเมีย ตัวเล็กๆครับนี่ปีกสั้นๆเล็กๆโอ้ เอาไม่เป็นไรครับเอาความหมานเข้าบ้านครับเนาะเจ้าสองนะครับหลังจากไม่ได้ออกนานนะครับผม โอเคครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ยังไงก็ เจ้าเสียงใหญ่ก็ใครมาต่อก็คงจะยากแล้วครับทีนี้นะครับ เปี้ยขนาดนี้ <laughs> แต่วงแตกเลยครับผมนึกว่าไอ้ตำรวจไล่ นั่นนะครับ <laughs> โอเคครับผมก็ไปมานี้ครับเช่นเคยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องอีกสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้ครับ ไล่นกเจ้าสองก็ยังพอมีเฉลยอยู่ครับพี่น้องครับแต่ผิดประเภทไปนิดนึงครับผมเป็นนะจ๊ะนะครับ <laughs> ให้ก่อนครับผมสวัสดีครับ